โอ้ย น้อยก็ได้กินย้อนอยู่เด้อพี่น้องจ๋าเด้อ ข้าวต้มถั่ว ข้าวต้มมัด <laughs> มัดแน่นๆ แน่นๆ ข้าวต้มมัด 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 เสร็จแล้ว ดึกแล้ว นึ่งไว้เลย ตอนเช้าก็สุกพอดี สูตรนี้นึ่งเอานะ เรามาดูกัน นี่แหละ เนี่ย นึ่งเอาทุกคน สุกแล้ว นี่แหละ นึ่งแบบนี้นะทุกคน วางเรียง ได้โคม มาเปิดดูกัน นึ่งกลางคืน นึ่งกลางคืนมาเปิดดู ว่าจะสุกไหม จะสวยไหม นี่นะ มาดูกัน แทน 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 สุกจ้า โอ้ย ถั่วจุกๆ ไปเลยทุกคน <laughs> จุกๆ ไปเลย ถั่วจุกๆ ไปเลยนะ <laughs> ว่าข้าวต้มถั่วหรือข้าวต้มข้าววะ ข้าวต้มถั่วนะเนี่ย <laughs> จุกๆ ดูที่แจ้งๆ พี่น้อง ข้าวต้มถั่วหรือข้าวต้มข้าวนี่ <laughs> อันนี้ข้างหนึ่ง นี่มาดูข้างนี้เด้อ ข้างนี้ <laughs> ข้าวต้มถั่วหรือข้าวต้มข้าวกันนะ น่ากินไหม <laughs> ถั่วจุกๆ ของมักคุณยาย นี่ แนวกินเจ้า ของแนวมักเพิ่นพี่น้อง เอ้ย ข้าวต้มมัด สาวคนสวยหัวนะ <laughs> ข้าวต้มมัดกินกันจ้า แซ่บบ่ยาย การันตีกันเด้อ ถั่วหลายๆ แซ่บบ่
ครับ
ดูถั่ว ดูถั่วทุกคน โอ้ มาชิมกัน ถั่วทั้งหน้าทั้งหลังนะ